เดี๋ยวไม่ได้มา เบอร์รี่ อะไรใคร อะไร
ยักษ์กินอะไร
ยักษ์
เอาเท่านั้น
ของไอ้ของยักษ์
มากินข้าวนี่มา
กินอีกไหม
ตะแกนเด้
ถ้าไม่กินก็ทำนี้ นะพี่
อันนี้ป้อนกันบ่
เออ วิน วิน วินเด้อ วิน วินเอาเนี่ยไปให้ผู้ใหญ่เหรอ เพิ่น ไปเพิ่นจะ ไปเพิ่นกินกัน
แล้ว
เอาอะไรนะ
พูดอะไรเมื่อกี้
เอาอะไรจ้ะ เอาผักเอาน้ำ
บักน้ำ บักมิ้นเขาบ่ มึงเขาไป ไปเขากลางบักยักษ์ไป
มาเข้าขายยาใช่ไหม
เออ
อยู่ข้างนอกไปเอิ้นแล้ว
เอาเดี๋ยวใครเนี่ย
โอ้ย ทำไมกูเดียวหายเนาะ เดี๋ยวก็จะได้มา
นี่มันกินเลย
เอ๊ะ พี่เล็ก บ่ได้ เล็ก บ่ได้เอาน้ำกระเจี๊ยบไปเพิ่นคนละแก้วแก้วนะแม่เนาะ เล็ก บ่ได้น้ำกระเจี๊ยบเพิ่นคนละแก้วเนาะ บ่ได้ใส่แก้วเพิ่นคนละแก้ว
วันนี้คุณแม่เอาจานตรงนู้นมา ก็ไม่เอาจานเลย เนี่ย ก็ไม่เห็นจานสีขาวไหมลูก ตรงนู้น เอาขวดน้ำอะ จานสีขาวลูก เออ ให้ยายมา มาอยู่นั่นแหละ
อันยากเดี๋ยวไปตาเขาน้ำน่ะ
ใช่ ให้มาให้ยายมา
เรียกลาบไก่ไปได้ไหม ลาบไก่
เอาแบ่งมันไป
เอาให้ยายลูก
แบ่งกันมื้อนี้ล่ะ
บ่เจอแล้ว โอ้ย เรียกมาจิ้มหอยเอา
บ่แบ่งผักนี่
มันจะเป็นว่า
นี่เอานะ
หอยแม่ สี่หอยนะ
เดี๋ยวได้มา
เออ ได้มาไปไปละ
น้ำเลยค่ะ นี่
เดี๋ยวเอาจานไปนะมาแจกเขาเดียวจะจานไปนะ เขาเรียกแยกผักนี่
มือ เอาไป
กินข้าวเที่ยง จบเลย
ก็ยัง
ขึ้นยังไม่
กระเจี๊ยบเนี่ยหลวงพ่อชอบเลยน้ำ มันเป็นยาเย็นกินได้นาน ดูหนังสือไปได้กิน
อะไรลูกโอ้ยอยู่ไม่ได้จะทำ
เดี๋ยวพ่อทำกะเพราอร่อยดีนะ เออแปลกๆพ่อไม่ได้ฉันนานแล้วก็ อีสานเราไม่ค่อยมี
เอานั่นนะ